พร้อมไหมอืมวันนี้เจอกันนะครับวันนี้เจอกัน หนองหลวงนะครับ อืม
ใช่เนอะ
อุปกรณ์พร้อมนะครับ <laughs> นี่นะบอยมีเรือด้วยนะครับ เลียนะครับ พาหนะคู่ใจนะครับ ครับน้าบอยมาถึงหมายเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาเจ้าน้อยนะครับกว่าเขารู้โมง <laughs> นะครับหมายนะครับ โอ้นะครับ เดี๋ยวอัน อยู่เข้าอ่ะอยู่เข้ากัน อยู่นั่นหนึ่งตัวนะครับ ยิงไงดี โดนอยู่นะครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ โหใหญ่ซะด้วย ระยะนี้เล็งตรงตัวเลยนะครับ ใหญ่ซะด้วยนะครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เอาไงดีครับ ไกลเลยนะครับ ต้องลงไปเอานะครับ โอ้ย ใหญ่อยู่นะครับ น่าจะ โลกว่าแล้วพอมัน ปล่อยมันไหลนะครับ เดี๋ยวถ้าหลุดไปเสียดายโอ้ยดึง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  เดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนครับเดี๋ยว บึดบึดกันลงไปเอานะครับ ถ้า มัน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  อยู่กลางน้ำแล้วครับ ไม่พอแล้วครับ ตัวใหญ่ก็พอ โอ้ย อืม ตามสายไปนะครับ ไปไกลอยู่นะครับ ไกลขนาดไหนเนาะ ตามมาเรือตามมา ปลดเรือกันครับ ร้อยนะครับ โอ้ใสสวยอยู่นะครับเฮ้ยโดนท้องนิดหน่อยเกือบไปแล้วถ้าดึงมานี่ มีโอกาสบ่ได้สูงนะครับ ชั่วหน่อย ได้ละ นะครับพอได้ตัวอยู่นะครับ โน่นนะครับ นะครับมาอีกแต้มแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่กดถ่ายแล้วครับกดไม่ติดนะครับ ควันหน้านะครับไซส์นี้น่าจะประมาณสองโลแล้วครับ เฮ้ยแจม สองตัวลงน้ำทุกรอบนะครับ ตัวสองตัวใหญ่นี่ไม่ได้กดถ่ายนะครับลืม มัวตกใจกับป่าป่าตัวใหญ่ นะครับ อ่า ประมาณสองโลนะครับ ดูแต้มต่อไปจะมีก่อนนะครับแม่พอนะครับ นี่ครับของเขามาเรียบร้อยนะครับได้กินละหิวแล้วครับได้กินข้าวเจ้าเลยครับ เนี่ยนะครับเมนูมัน ส้มป่าชะโดนะครับที่ได้วันนั้นนะครับ ตำก่อนเนาะ มาร์กไว้สี่คืนแล้วนะครับ เหมาะอยู่ จะเหมาะอยู่ ระวัง ต่อปลานะครับรอปลาขึ้นนะครับ มันเข้าก่อนเอาพลังกัน มือทำก็ไปเก็บทีหลังนะครับ อืม เหมาะเหมาะเหมาะ อืมอืมอืมถือว่าผ่านนะครับโอเค ถือว่าอร่อย ไม่เสียแรงจริงๆเราจำ เรา ระวังกินรอปลาขึ้นครับ เนี่ยครับผลงานวันนี้นะครับ สี่แต้มนะครับ โอ้อันนี้น่าจะสองโล ลองชั่งดูครับ สี่แต้มแต่ได้คลิปยิงแค่คลิปเดียวนะครับ โอเค <laughs> ตั้งแต่ เก้าโมงป่ายนะครับพด สี่โมงป่ายห้าโมงนี่ก็ฮะสี่โมงป่ายอะ สี่แต้ม <laughs> วันค่ำแดดร้อนนะครับป่าบ่ไข่ออกนะครับ จะได้ก็ ยังพอได้ตัวนะครับยังพอได้แกงอยู่เนาะอืม โอเคนะครับขอบคุณครับ ครับ สักใหญ่ตัวนี้ สองโล สองโลหนึ่งขีดนะครับ โอเค อันนี้ก็ประมาณ กิโลนะครับ อันนี้ก็ห้าขีด อันนี้ปลาโดไม้ได้มั่ว แล้วครับ เมนู ลาบนะครับ ลาบปลานิลครับ น้ำซุปน้ำซุป แซ่บ มามา
เนี่ยคนเห็นเปิด เหลือ